มาแล้วคุณนายจ๋า มาแล้วคุณนายจ๋าผ้าแพรวาที่คุณนายอยากใส่ผ้าแพรวาที่คุณนายอยากได้ เอามาให้เบิ่งแล้วเด้อนั่นละนาคุณนายนะ เชิญ
ศึกชิงยอดฝีมือช่างทอผ้าในศูนย์การเรียนรู้และจำหน่ายผ้าทอมือตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างยายบิ๊กกับยายน้อยกลับจบลงแบบคาดไม่ถึงหลังสู้กันเองจนงานพังไม่เป็นท่าและผู้คว้าชัยกลับเป็นช่างทอผ้าแพรวาคนอื่น นี่คือหนังสั้น 5 นาทีจากไอเดียการกำกับและตัดต่อโดยกลุ่มลาว New Wave Cinema Productions
ลูกกันนั้นได้ขาย
หรือจะเป็นการหวนคืนมาของซิ่นประจำตระกูลที่เคยถูกขายไปเพื่อต่อยอดความฝันให้ลูกสาวได้เรียนมหาวิทยาลัย
หลานไปเห็นได้ แม่เอ้ยเป็นเจอ ความอยากเนาะ
ฝีมือทีมโบราณจากมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทั้งหมดคือหนังสั้นที่ใช้เวลารังสรรค์เพียง 3 วันในกิจกรรมเมืองหนังอีสานสู่เมืองหนังโลกครั้งที่ 6 ค่ายฝึกอบรมและปฏิบัติการสร้างภาพยนตร์ที่ชวนนักสร้างหนังจากสองฝั่งโขงมาแลกเปลี่ยนความรู้และรับวิชาจากผู้กำกับแถวหน้าของไทยทั้งปรัชญาปิ่นแก้วบัณฑิตทองดีธนิตจิตนุกูลไพโรจน์สังวริบุตรและอีกหลายคน โดยมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยไทยและลาวเกือบ 20 สถาบันร่วมกิจกรรมที่วัดสิมนาโกตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งตลอดการถ่ายทำทั้งสถานที่และนักแสดงส่วนหนึ่งก็ได้แรงสนับสนุนจากชาวบ้านในท้องถิ่น
ถ้ากับไปแล้วจะนำเอาสิ่งเหล่านี้แหละไปเฮ็ดหนังไปเฮ็ดภาพยนตร์เฮ็ดถึงว่าจะบ่เป็น ภาพยนตร์ที่ใหญ่บ่เป็นหนังที่ใหญ่แต่กะได้ไอเดียมีพอมีไอเดียจากการมาร่วมโครงการนี้อยู่ สำหรับ นักศึกษาคนลาวหรือว่าคนลาวที่ว่า มีความมักฮักในการถ่ายภาพหรือว่ามักฮักในการเป็นผู้กำกับการเฮ็ดหนังเฮ็ดภาพยนตร์ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะก็ลองซอกโอกาสฝึกตัวเองฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆให้ พัฒนาฝีมือตัวเองหั้น ให้โด่งดังคือกับผู้กำกับทางฝั่งลาวโดยฝั่งไทยโดย
ถ้าถามว่าเรื่องการเข้าไปร่วมงานนี้ครับบ่อยมากนะครับร่วมงานกับกลุ่มลาว New Wave เนี่ยบ่อยมากโดยเฉพาะผู้กำกับฝั่งลาวก็เคยมากำกับหนังไทยอย่างผมเคยทำเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องน้ำตาลแดงเนี่ย1 ใน 6หนังน้ำตาลแดงเขาผู้กำกับของลาวแต่ว่าเขามาเรียนที่เมืองไทยนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีผู้กำกับฝั่งลาวที่เราสนับสนุนตั้งแต่เขายังเด็กๆยังเป็นเขาเรียกยังเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆเนี่ยแล้ววันนี้ก็เชิญมาเป็นวิทยากรด้วยแล้วก็ มาทำภาพยนตร์ของลาวนะฮะก็เขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาได้องค์ความรู้ได้ how to จากที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จากปีแรกถึงปีที่ 6 ของกิจกรรม ทีมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยยังเห็นชัดว่าดูเหมือนนักทำหนังลาวรุ่นใหม่จะมีมากขึ้น แถมแต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดา ซึ่งความน่าสนใจอยู่ที่เรื่องราวในฮูปเงาของลาวแทบไม่ต่างกันกับหนังอีสานของไทย และมีแนวโน้มว่าอุตสาหกรรมจะเติบโตขึ้นอีกมาก เห็นได้ชัดจากคนทำหนังรุ่นใหม่หลายคนที่ไปสร้างชื่อบนเวทีโลกและทำงานอยู่ในหลายประเทศ
ເຈົ້າ ສຳລັບວົງການໜັງລາວເນາະ ກໍມີຫຼາຍທີມທີ່ເອີ້ນວ່າສ້າງຂຶ້ນດ້ວຍຕົນເອງ ບາງຄັ້ງກໍບໍ່ໄດ້ຜ່ານການສຶກສາມາ ແຕ່ດ້ວຍຄວາມມັກຮັກ ດ້ວຍການເອີ້ນວ່າຮ່ຳຮຽນດ້ວຍຕົວເອງ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂທລະພາບ ເບິ່ງໜັງຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍມາຮຽນຂຽນ ກໍກາຍເປັนผู้กำกับได้
คือหลายหลายครั้งผมจะอึ้งกับหนังลาวอะ คือถ้ามีความลึก มีความอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างปีนี้มีหลายทีม เหมือนกับพร้อมใจคิดกันเรื่องแม่ เรื่องแม่นะ แล้วความรู้สึกที่เขาผูกพันกับแม่ เขาเล่ามาเนี่ย แค่ไอเดียที่เราฟังดูแล้วแบบ แค่เราฟังแล้วก็ขนลุกได้ ในการพัฒนางานของเด็กรุ่นใหม่ แล้วการเชื่อมของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการศึกษา อย่างอาจารย์บางท่านที่เคยได้มาร่วมงานกับเรา แล้วก็เห็นความสำคัญของการให้ความรู้เรื่องการทำหนังสั้น เขาก็ไปทำหลักสูตร แล้วก็จนให้ทางฝั่งลาวมีเปิดหน่วยงานและหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนภาพยนตร์ ก็เรื่องเปิดกรมฮูปเงาขึ้นมาเพื่อรองรับงานภาพยนตร์ในฝั่งลาว
ตลอดระยะเวลากิจกรรมที่เกิดขึ้น นอกจากการทำหนังแล้ว ยังมีการเวิร์กช็อปพื้นฐานที่คนทำหนังต้องรู้ เช่น การบรรยายพิเศษ คลินิกคนทำเพลงเพื่อคนสร้างหนัง เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดการทำงานจริงในอนาคต กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน